โอ้โห ชมพู่ อารยาอวดหุ่นล่าสุด เฟนคลับแซว นี่หรือคนท้อง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาว ชมพู่ อารยาเอ ฮาเกต กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์หลายคนคงจะทราบกันดีว่าตอนนี้เม่ชมพ่อน็อตมีลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าพายุ เป็นโซ่ทองคล้องใจและเมื่อไม่นานมานี้เม่ชมก็เพิ่งจะประกาศข่าวดีว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกสาวคนที่3งานนี้บอกเลยว่าหลายคนแสดงความยินดีอย่างมากและล่าสุดใน IG ของเม่ชมได้โพสต์ภาพของตัวเองอยู่ในลุคสบายๆกางเกงขาสั้นเผยให้เห็นหน้าท้องชัดๆโดยโพสต์นี้ไม่ได้ระบุแคปชั่นใดๆหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีบรรดาเฟนคลับเข้ามาชื่นชมในหุ่นของเม่ชมบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากำลังตั้งท้องเพราะหุ่นเม่ชมนั้นเป๊ะและปังมาก ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ